โอเคขอบคุณครับ
ข้อด้วยกันนะครับ ก็จะมีเรื่องของข้อมูลบริษัท
และพูดทะลึ่งไม่ได้พูดออกนอกกรอบก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นวันที่
ใหม่นะครับเป็นจังหวัดที่แปดวันนี้ก็เป็นจังหวัดรองสุดท้ายของต่างจังหวัดก็คือที่หาดใหญ่นะครับแล้วก็วันศุกร์นี้ก็จะปิดท้ายที่จังหวัดกรุงเทพมหานครที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับส่วนเรื่องของ process การเสนอขายนะครับก็จะเป็นภายในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็รอติดตามครับ
กรุงเทพมหานคร การที่ เอ พี เอ็ม ในฐานะที่ปรึกษาการเงินร่วมกับบริษัท แนท และบริษัทฟินันเซียไซรัสในฐานะที่เป็นการรับประกันการจัดจำหน่ายเราให้ความสำคัญนักลงทุนที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่อนข้างมากเพราะว่ามีนักลงทุนให้ความสนใจในการลงทุนเรื่องตลาดทุนค่อนข้างเยอะก็เชื่อมั่นว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอ พี เอ็ม ในฐานะที่ปรึกษาการเงินและในฐานะที่มองตลาดทุนทิศทางตลาดทุนว่าสัญญาณเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นโดยเฉพาะหุ้นที่มีผลประกอบการที่ดี เอ็น เอ ที หรือ แนท มีผลประกอบการอยู่ในเกณฑ์โตก้าวกระโดดและก็จะมีกำไรค่อนข้างดีซึ่งในรายละเอียดก็เดี๋ยวติดตามข้อมูลข่าวสารทีแล้วกันนะครับก็เชื่อมั่นครับว่านักลงทุนในไทยให้ความสนใจสำหรับ
เนี่ยเป็นหนึ่งใน เอส ไอ บริษัทนะครับที่มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ ตลอด สาม ปีที่ผ่านมานะครับบริษัทมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยที่สูงถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและในงวด เก้า เดือนปี หกหก ล่าสุดที่ผลประกอบการออกมาเนี่ยมีรายได้เติบโตต่อเนื่องสูงที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าเป็นระดับนี้เนี่ยถือว่าเป็น margin ที่สามารถแข่งขันคู่แข่งได้ดีนะครับประกอบกับความสามารถในการ บริหารค่าใช้จ่ายของบริษัทบริษัทมีอัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยกลุ่ม เอส ไอ นะจึงถือว่าผลการดำเนินงานของบริษัทเนี่ยโดดเด่นมากๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยเรามาดูฝั่งฐานะ เอ่อ ที่เราต้องไปได้รับ correct จากทางลูกค้านะครับทำให้เรามีวงส่วนกระแสเงินสดอย่างคล่องตัวนะครับก็ถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นจุดเด่นของนักลงทุนซึ่งนักลงทุนต้องชอบเพราะว่าตัวถือว่าเป็น เอส ไอ รายหนึ่งที่มีสภาพคล่องที่ดีมีเงินสดอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนของการเสนอขายนะครับเราคิดว่าแล้วก็บริษัทที่จะเข้ามาร่วมจัดจำหน่ายทั้งหมดสี่แห่งแต่ว่าตอนนี้อาจจะติดแบล็คเอาท์แล้วอาจจะให้นักลงทุนต่างๆไปศึกษาข้อมูลจากข้อต่างๆได้นะครับแล้วก็กลางเดือนกุมภาพันธ์ก็อยากให้นักลงทุนทุกท่านติดตามหุ้นแนทนะครับ
ขอบคุณครับของ เอ พี เอ็ม เป็นบริษัทที่ ปั้น เอส เอ็ม อี เข้าตลาดหลักทรัพย์หรือขนาดใหญ่ก็ตามก็เชื่อว่านักลงทุนหาดใหญ่ถือว่าเป็นจังหวัดหรือพื้นที่ที่ได้รับโอกาสที่ดีเนื่องจากว่าเราเลือกสิบจังหวัด ในจังหวัดหนึ่งก็คือหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็ได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งในการโรดโชว์ของหุ้นทุกตัวที่ เอ พี เอ็ม เดินทางมาโรดโชว์ก็ฝากหุ้นนัด เอ็น เอ ที ที่จะจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ไว้กับนักลงทุนชาวหาดใหญ่สงขลาและจังหวัดใกล้เคียงที่มาฟังโรดโชว์วันนี้ที่หาดใหญ่นะครับขอบคุณฮะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ